ก็สวัสดีค่ะ เช้าวันเสาร์ เช้าวันอยู่เวรนะคะ วันนี้ก็มาถึงโรงเรียน สายกว่าทุกวันนะคะ เพราะว่าไม่ใช่วันที่เราต้อง มาสอนหนังสือนะคะ ไม่ใช่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนาะ วันนี้คุณครูก็มาอยู่เวรวันเสาร์ นะคะ เดือนหนึ่งก็น่าจะ ได้ มาอยู่เวรวันหยุดสักวันหนึ่ง นะคะ วันนี้ก็มาอยู่เวรวันหยุดพร้อมด้วยโอ้โห ฟังเสียงลมสิคะ นะคะ บรรยากาศดีมาก นะคะ บรรยากาศโรงเรียนก็ต้นไม้เยอะนะคะ ร่มรื่น แต่ที่ลืมไม่ได้นะคะ ในการออกจากบ้านทุกวัน นะคะ ก็คือนี่แหละค่ะ นะคะแมสนะคะ หรือว่าหน้ากากอนามัย เพราะว่าคุณครูรักคุณพ่อคุณแม่คุณครูนะคะ ก็คือ ถ้าออกมาเนี่ยตัวคุณครูถือว่าเสี่ยงไหมเสี่ยงมากนะคะ ออกจากบ้านทุกๆวัน นะคะ มา ปฏิบัติหน้าที่นะคะของเรา แต่คุณพ่อคุณแม่อยู่ที่บ้าน ท่านไม่สามารถนะคะที่จะรู้ได้เลยว่านะคะ วันไหนที่คุณครูจะพลาดนะคะนำเชื้อเข้าบ้าน ไป นะคะ คุณครูก็ ระวังตัวเองดีที่สุดนะคะ โดยเนี่ย ก็คือต้อง พกแมสตลอดเวลา ล้างมือบ่อยๆนะคะ แล้วก็กินร้อนกลางยังใช้ได้อยู่ นะคะ ของใช้ส่วนตัวคุณครูนะคะ ก็จะไม่ใช้ร่วมกับคนอื่น มาโรงเรียนทุกๆวันนะคะ สิ่งที่เป็นห่วงก็คือ ห่วงตัวเอง ครอบครัว และก็ห่วงลูกศิษย์นะคะ ที่น่ารักทุกคนของคุณครู ก็เวลามาสอนนะคะ ก็จะ พร่ำบอกลูกศิษย์เสมอ นะคะ ด้วยความรักและห่วงใยเนาะเพราะว่าเราต้องอยู่กับ เชื้อไวรัสโคโรนา 19 นี้ให้ได้นะคะ แล้วก็ดำเนินชีวิตให้เป็นปกติ เพียงแต่เราต้องเว้นระยะห่างแล้วก็ดูแลสุขภาพ นะคะ ดูแลตัวเองให้มากขึ้น นะคะ มากขึ้นกว่าสังคม สมัยก่อนนะคะ ที่เราสนุกสนานเฮฮานะคะ ร่วมกันได้โดยไม่มีเชื้อไวรัสตัวนี้ นะคะ ถ้าทุกคนอยู่กับเขาได้ ชีวิตเราก็ไม่ได้มีอะไรที่มากระทบมากมาย นะคะ แต่ว่า ถือว่า กระทบไหมมันก็กระทบละค่ะนะคะ เราไปไหนมาไหน ไม่ได้สะดวกเหมือนสมัยก่อน นะคะ แต่ถ้าเราจะทำตัวให้อยู่ได้โดยไม่ได้คิดอะไรนะคะ เราก็มีวิธีป้องกันง่ายๆ อย่างที่คุณครูบอกค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ